หนึ่งสองสามสี่ห้าใกล้จะถึงแล้วเด้อวัดพิชโสภารามนะครับได้โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับนี่ ขับรถนิ่มเหลือเกินนะครับ มองเห็นศาลาใหญ่ อยู่ด้านโน้นนะครับนี่กำลังจะข้ามลำห้วยมันมีประวัติศาสตร์นะครับยาวนานเหลือเกินนะครับ สะพานข้ามลำห้วยตรงนี้นะครับในห้วยบังโกยนะครับ เขาประตูได้แล้วนี่ฮึ เขาได้อยู่บ่นี่ <laughs> ไปไป
ได้ได้
หืม
ได้ได้
ไปพุ่นเป็นยังสะ
อ้อม
ไป
ได้ด้วย
ไปกุฏิใหญ่
อ้อม
ไปกุฏิใหญ่ไปยัง
ไปพุ่นครับ
ไปหาหลวงกราบหลวงพ่อใหญ่ก่อนนะ
กำลังก่อสร้างก่อสร้างแล้วนะครับ
ปี ปีน้ำท่วมมาคักนี่เด้ฮอดพุ้ยเด้
ครับ
ฮอดหม่องผิดแล้วแต่ว่ามันดวงท่วมบ่ดนน่ะนะ นะครับเคยมีประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งอยู่นะครับ หมอนในห้องกรรมฐานนะครับลอยไปกับน้ำนะครับ <laughs> ไปฉันภัตตาหารเช้านะครับ บ้านแก้งเหนือนะครับ เอ้า เรื่องอุดมหรือข้ามม่วงหรือคือนี่ <laughs> แก้งเหนืออยู่พุ่นนะเนี่ย อยู่ไม่นานแต่ว่าลืมบ้านแล้วนะครับ มาหอดแล้วบ่น้อขบวนเนาะ ไม่รู้ว่ารถหกล้อกับรถ วีโก้นะครับ ของคณะวัดบ้านเก่าบัวจะมาถึงหรือยังนะครับ นะครับเป็นกุฏิสารทมหาเถระนะครับใกล้ๆโน่นนะครับ ว้าย
เดี๋ยวครับไปกราบหลวงพ่อก่อนดีกว่าครับ
ตาม
อ่าตอนนี้สิบเอ็ด เอ้ยสิบโมง
สิบโมงสิบสามนาทีครับ
สามนาทีครับ
สิบโมงสิบสามนาทีครับ
ยอด หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบห้า
เออจะเข้าไปใน
น้ำผมน้ำผม
เขตพุทธาวาสนะครับ ของวัดพิโสภารามนะครับเนี่ย กุฏิร่วมใจนะครับ โบสถ์วัดพิโสภารามนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อมาถึงก่อนแล้วนะครับ เอาขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอแล้วเด้อ